รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประสานสามฝ่ายค่ะทั้งคณะรัฐมนตรีสภานิติบัญญัติและก็สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะคะย้ำกรอบความร่วมมือเดินหน้าปฏิรูปประเทศให้สอดคล้องตามโรดแมปของรัฐบาลยืนยันไม่พิจารณาปลดล็อกพรรคการเมืองตอนนี้ค่ะ นายสุวพันธุ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประสานงานร่วมสามฝ่ายระหว่างคณะรัฐมนตรีสภานิติบัญญัติแห่งชาติและสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปแห่งชาติที่ตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาลทั้งนี้คาดว่าเป็นการประชุมเพื่อประเมินสถานการณ์ต่างๆหลังการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญผ่านไปได้อย่างเรียบร้อยดีและเป็นการสรุปถึงแนวทางเดินหน้าของรัฐบาลตามโรดแมประยะต่อไปตามที่นายกรัฐมนตรีมีการประชุมร่วมกับคณะรัฐมนตรีหรือครม.และคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ไปแล้วเมื่อวานนี้ นายสุวพันธุ์กล่าวว่าสถานการณ์หลังการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญยังไม่พบความเคลื่อนไหวผิดปกติซึ่งหลังจากนี้นะคะจะมีการประเมินเป็นระยะและปรับมาตรการต่างๆให้สอดคล้องกันเพื่อให้บ้านเมืองเกิดความสงบเรียบร้อยที่สุดในการก้าวเดินตามโรดแมประยะต่อไปทั้งนี้รัฐบาลอยากจะให้ทุกฝ่ายร่วมกันเดินหน้ายึดประโยชน์ของประเทศเป็นหลักส่วนจะมีการปลดล็อกพรรคการเมืองตามที่ฝ่ายการเมืองเรียกร้องหรือไม่นั้นคาดว่าอาจจะต้องรอให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเสร็จสิ้นซะก่อนค่ะ